เอาละครับ
อืม
กลับไปที่พรรคประชาชน
ค่ะ
มีคำถามเยอะเท้าความกันสั้นๆนิดเดียว
อืม
ก่อนหน้านี้ ผู้นำทางจิตวิญญาณพรรคส้ม คุณเอกธนาธรเคยประกาศบนเวทีเวทีหนึ่ง
คุณเอก ใช่ค่ะ
ประกาศว่าช็อตต่อไปในการเดินการเมืองของพรรคประชาชน
พรรคประชาชนหลังจากนี้
มันต้อง grand
คอมโพรไมซ์
compromise
หมายถึงว่ามัน
grand แปลว่ายิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ คอมโพรไมซ์แปลว่าประนีประนอม
compromise แสดงว่า
เป็นการประนีประนอมครั้งยิ่งใหญ่
ทิศทางต่อไปจะต้องมีการประนีประนอมอย่างยิ่งใหญ่
ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ซึ่งเราก็ได้เห็นร่องรอยแล้วนะ
<laughs> มันก็ได้เห็นมาก่อนหน้าก่อนที่จะเกิดช็อตปาชาดะกันรอบนี้
ยกตัวอย่างเช่นในการคัดคนลงสมัครสสครั้งนี้
ใช่ค่ะ
พรรคส้มเขาเริ่มลดสัดส่วน การเลือกคนที่สังคมเชื่อใจ
ค่ะ
เชื่อในอุดมการณ์เชื่อในความดี
เออ ความคงความคิด
หันไปเพิ่มสัดส่วนของคนที่เมื่อเปิดชื่อสังคมเชื่อมือ
เชื่อมือ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมเชื่อมือเชื่อว่าถ้าเลือกเข้าไปแล้วได้เป็นรัฐบาลจะสามารถบริหารประเทศได้
ถูกต้อง บริหารได้แน่นอน ทำประเทศรอดแน่นอน
เอานักอุดมการณ์เอานักเคลื่อนไหวไปนำเสนอสังคมตลอดเวลาไม่ได้
อืม
เมื่อปูฐานผ่านไปถึงช็อตหนึ่ง จะก้าวต่อไปได้มันต้องเริ่ม เอานักเทคโนแครตเข้ามาผสมผสาน
ค่ะ
เอาคนที่เมื่อเปิดชื่อแล้วเนี่ยสังคมเชื่อว่าเอ้ย
เนี่ยแหละ เลือกคนนี้เข้ามาไว้วางใจได้
บริหารได้
อืม
บริหารได้
ค่ะ
ประมาณนั้นบริหาร ขณะเดียวกันก็เริ่มลดเงื่อนไขของตัวเองเริ่มตั้งข้อรังเกียจรังงอน ลูกหลานบ้านใหญ่ในแต่ละจังหวัด
เราเห็นนะหลายจังหวัดเริ่มรับเข้ามา
เริ่มเปิด รับพิจารณา คน ที่มีประวัติอยู่ในเครือข่ายของบ้านใหญ่ในในแต่ละจังหวัด
บ้านใหญ่ โคราชอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลย
อะโคราช
อืม กาญจนบุรีใช่ไหม
กาญจนบุรีดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเห็นการปรับการขยับแต่อยู่ๆแต่อยู่ๆปรากฏว่าบนเวทีดีเบตเวทีแรก
เห็นชัดเจนใช่ หัวหน้าเท้ง
หัวหน้าเท้งก็เริ่มไปแตะหนึ่งหนึ่งสอง
อืม ทุกคนก็เริ่ม หันมามองกัน
เขาก็ยังสงสัยกันว่าเขายังสงสัยว่าแล้วมัน แกรนด์ คอมโพรไมซ์ตรงไหนถ้าแกรนด์
อืม
คอมโพรไมซ์เนี่ยคุณ
ค่ะ
ไม่ควรจะไป
แตะหรือพูดหรือเอ่ย
แตะหรือพูดหรือเอ่ยถึงหนึ่งหนึ่งสอง
โดยเด็ดขาดเพราะรู้ว่า นั่นแหละ มันมีผล อืม ค่ะ
เอากันอย่างนี้ เราก็สงสัยเหมือนกัน ขณะนี้หมากมันเหมือนเดินหมากตายแล้วล็อกตัวเองล็อกการเมืองกันทั้งนั้นนะครับ
อืม อืม ไปหาคำตอบกันไหม
ดังนั้นเราจะต่อสายไปสนทนาครับ
เราจะไปคุยกับคุณวีรยุทธ์นะคะ การชูฉัตรค่ะ รองหัวหน้าพรรคประชาชนและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามของพรรคประชาชนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวีรยุทธ์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับ คุณวีรยุทธ์ยังไม่ทันหย่อนบัตรเลยแข่งกันเดินหมากตายล็อกตัวเองกันเป็นแถว
อืม
โดยเฉพาะพรรคประชาชน เดินหมากตายล็อกตัวเอง ทำไมเป็นอย่างนั้นครับก็ในเมื่อก่อนหน้านี้เคยพูดกันว่าก้าวต่อไปพรรคประชาชนจะต้องแกรนด์คอมโพรไมซ์อะไรครับ
คอมโพรไมซ์ อืม
ขอขอเรียนอย่างนี้ก่อนครับครับเรื่องที่ฟังของคุณอนุทินเนี่ยต้องเรียนว่ามีปัญหา
ครับ
อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่กอไก่ก็ขอไข่
ครับ
ค่ะ
กอไก่ก็คือคุณอนุทินอาจจะไม่ได้ติดตามงานกฎหมายที่อยู่ในสภานะครับ
ครับ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นขอไข่คือจงใจเล่นเกมทางการเมือง
อืม
บิดประเด็นนะครับเพราะ
อ๋อ
อืม
ว่า สิ่งที่คุณกายพงษ์เกษมพิธีกรถามในเวทีดีเบตไทยรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
มันหมายถึงร่างพรบชื่อทางการนะครับชื่อร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุข
ครับ
ซึ่งผ่านสภาผู้แทนราษฎรวาระสองวาระสามไปแล้วอยู่ในสว
ครับ
รอคิวพิจารณานะครับมันไม่ใช่เรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองต้องเรียนเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
ที่เวทีพูดคุยวันนั้นที่คุณกายถามเนี่ยมันเป็นเรื่องร่างพรบนี้ครับ
ร่างพรบเสริมสร้างสันติสุขอ่ะ
ก็คือร่างพรบนิรโทษ
หรือหรือชื่อชื่อย่อก็เป็นชื่อชื่อ
เออนิรโทษ
ก็คือร่างพรบนิรโทษนั่นแหละ
เล่นที่เรียกกันคือพรบนิรโทษกรรม
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
ใช่ค่ะอืม
อืมอืมอืม
ซึ่งมันเป็นการทำงานชั้นกรรมาธิการวิสามัญนะครับที่มีตัวแทนจากทุกพรรคนะครับมีพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
นักวิชาการนักกฎหมายภายนอกมาทำงานร่วมกันในตัวพรบนี้ครับ
ครับ ครับครับ คุณวิรยุทธ์กำลังจะบอกว่า สิ่งที่คุณเท้งไปพูดบนเวทีดีเบตมันเป็นเรื่องกฎหมายนิรโทษไม่ใช่เรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสอง การที่คุณอนุทินหยิบฉวยเอามาเป็นเงื่อนไขในการตัดเชือกไม่เอาพรรคประชาชนมองได้สองด้านด้านหนึ่งก็คือไม่ได้ตามข่าวอย่างละเอียด
ไม่ใช่ครับ
ครบถ้วนหรืออย่างที่สอง จงใจบิดเป็นเกมการเมืองจะหาเรื่องตัดเชือกอยู่แล้วกำลังจะตั้งประเด็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้
โอเค ฟันธงเลยคุณคุณวิรยุทธ์ฟันธงเลยกหรือขอเป็นเรื่องที่คุณอนุทินไม่ได้ตามข่าวจริงจังครบถ้วนหรือมันเป็นเกมการเมืองของคุณอนุทินอ้างเพื่อที่จะตัดเชือกพรรคส้ม
ผมคิดว่า ก็เวลาตอบข้อสอบภาษาไทยก็จะมีถูกทุกข้อเหมือนกันนะครับ
อ้าว <laughs>
ถูกทุกข้ออาจารย์เขาให้เขาให้สอบตกนะ
แล้ว <laughs> ก็
อาจารย์อาจารย์ต้นถูกทุกข้อนี่สอบตกนะ
ถ้าถ้า ถ้าใครยังจำได้นะครับใครยังจำได้ตอนหลังเลือกตั้งปีสองห้าหกหกครับจะมีคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์
อืม ค่ะ
อืม
เขียนไว้โค้ดหนึ่งที่ผมคิดว่าก็ย้อนกลับมาใหม่นะครับว่า
ค่ะ
ทุกท่านคงทราบว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องจงรักภักดีอะไรหรอก
อืม
พวกส้มจะลดขนาดรัฐราชการลดกฎหมายลดทุนผูกขาดลดอำนาจของอภิสิทธิชน
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม
เพิ่มแค่อย่างเดียวคือ ภาษีคนรวยแล้วใครก็จะยอม
อืม
ผมคิดว่า โค้ดของคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ก็เป็นคำตอบชัดเจนอยู่แล้วครับว่าบางทีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ถูกใช้บังหน้านะครับแล้วพรรคประชาชนก็ยืนยันครับว่าไม่มีนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ
อืม โอเค พูดกันตรงนี้ชัดๆนะครับทวน
เออประกาศเลย
ทวนทีละคำคุณวิรยุทธ์ฮะ
อืม ค่ะ
ณนาทีนี้ พรรคส้มไม่มีนโยบาย ที่จะไปแก้หนึ่งหนึ่งสองถูกต้องไหมฮะ
ครับไม่มีนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองครับ
หนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
แล้ว แล้วที่ถ้าจะเข้าไปยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองก็คือเรื่องเดียว ผลักดันกฎหมายนิรโทษผู้ต้องหาในคดีหนึ่งหนึ่งสองถูกต้องไหมฮะ
นิรโทษ
ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องของกรรมาธิการนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องผ่านวาระสองวาระสามในสภาครับมีทุกพรรคการเมืองที่ด้วยกันมีนักวิชาการ
อืม อืม
อืม
ด้านนอก
ครับครับเอา
ดังนั้นความน่ากังวลคือรอบที่แล้วมันเป็นเรื่องของทุนผูกขาดอาจจะเอาหนึ่งหนึ่งสองมาบังหน้าแต่
ค่ะ
อืมอืม
รอบนี้ต้องบอกว่าเขา plus
อืม
plus ทุนผูกขาด
โอเค
plus ทุนสีเทาเอาหนึ่งสองบังหน้าครับ
อืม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 โอเคการที่เมื่อวานหัวหน้าเท้งประกาศทิ้งไพ่เลย
ค่ะ
ประชาชนจะเลือกรัฐบาลภูมิใจไทยหรือจะเลือกรัฐบาลพรรคประชาชน เอากันอย่างนี้ ท้าชกกันดังนั้นเป็นปฏิกิริยาตอบโต้กรณีที่เรารู้สึกว่าคุณอนุทินฉวยโอกาสอ้างเหตุเพื่อที่จะ ตัดเชือกพรรคส้มอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่าทางพรรคโดยเฉพาะคุณณัฐพงศ์ก็ได้ แสดงบทบาทเทปนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันก็จะเป็นการเรียกว่าถ้าดูตามโพลตามบทสำรวจต่างๆก็น่าจะชัดว่า เป็นการตัดสินใจอนาคตว่าประชาชนคนไทยอยากเห็นรัฐบาล
อืม อืม
กิน
อืม
หรือรัฐบาลที่นำโดยพรรคประชาชนเป็น
อืม
อืม
ทางเลือกสองพรรคนะครับ
โอเค
อืมแข่งกันสองพรรคอืม
ถามกันนิดหนึ่งเมื่อกล้าประกาศตัดเชือกไม่เอาภูมิใจไทยและพรรคกล้าทำแหละ และพรรคกล้าทำแหละพรรคประชาชนมองอย่างไรร่วมด้วยได้หรือไม่พูดกันตรงนี้เลย
พรรคกล้าทำก็คุณณัฐพงศ์ก็ประกาศไว้ชัดเจนแล้วครับว่า ก็มองคิดคิดว่าคงมีปัญหาแล้วก็คงไม่เหมาะครับ
โอเค
อืมเพราะฉะนั้นก็ไม่ร่วม
นาทีนี้อย่าใช้คำว่าคง
แต่แต่ขอขอเรียนคุณดนัยคุณมรัตน์อย่างนี้ก่อนครับจริงๆหลักพื้นฐานสำคัญที่สุดเนี่ยเราอยากให้มันกลับมาสู่หลักพื้นฐานของรัฐสภานะหมายความว่าพรรคที่ชนะอันดับหนึ่ง
ฮะ
ควรจะมีสิทธิ์ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนแล้วควรจะมีสิทธิ์ในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งอาจจะฟังดูเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าเลือกตั้งสองครั้งหลังที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ดังนั้นความน่ากังวลตอนนี้ก็คือจะมีการสกัดไม่ให้พรรคที่ได้อันดับหนึ่งซึ่งเรายืนยันนะครับไม่ว่าใครก็ตามได้อันดับหนึ่งควรจะได้รับสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล
โอเค โอเค
ไม่ใช่ว่าพรรคอันดับสองต่างๆเนี่ยเอาเรื่องมาตราต่างๆมาเป็นตัวอ้างแล้วก็ไปจับมือกันเพื่อเลี่ยงพรรคอันดับหนึ่ง
โอเค ครับ ครับ ครับครับขอสองประเด็นชัดๆประเด็นแรกก่อนประเด็นแรกก่อนชัดเจนว่า พรรคส้มไม่เอาพรรคอนุทินขณะเดียวกันพรรคส้ม เอาพรรคธรรมนัสไหมเอาพูดกันชัดๆตรงนี้ก่อนเอาไม่เอา
เอาเอาขอชัดเจน step แรกก่อนอืมเพราะหลายพรรคเขาประกาศเขาไม่เอากล้าทำอืม
เอาไม่เอา เอาไม่เอา
อ๋อเรื่องเรื่องพรรคกล้าทำคุณณัฐพงศ์ประกาศหลายเวทีแล้วครับว่าคงสามารถร่วมกันได้
ไม่เอานะ
ไม่สามารถร่วมงานได้ก็คือไม่เอากล้าทำถูกไหมคะ
ไม่เอานะชัดเจนว่าไม่เอานะ โอเคโอเค
ใช่ครับ
โอเคอาจจะได้ชัดเจน
ทีนี้มันก็โยงมาที่ประเด็นนี้จริงอยู่โดยระบอบรัฐสภาพรรคอันดับหนึ่ง ควรมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนแต่มันก็มีข้อยกเว้นสมมติว่าพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถรวมเสียงข้างมากในสภาได้
อืม
มันก็ต้องหลีกให้อันดับสองเขา
สองสามถ้าเกิดเขาจับได้อืม
เขา เขารวมเสียงถูกไหมครับ
คือคือสองครั้งที่ผ่านมานี่มันจะมีกลไกสวอยู่ใช่ไหมครับดังนั้น
อืมอืม
ทำให้เกิดล่าช้าต้องต้องดูเรื่อง timing ก่อนนะครับอันดับแรก
ครับครับ
ปกติถ้าเรานึกย้อนกลับไปสมัย ทศวรรษสามสิบหรือต้นทศวรรษสี่สิบเนี่ยมันจะเกิดการจับมือจัดตั้งรัฐบาลได้รวด ซึ่งเป็นปกติทุกประเทศทั่วโลกนะครับในระบอบรัฐสภา
ครับ ครับ
แต่พอครั้งหลังเนี่ยมีสวทำให้กลไกเวลา
ครับ อืม
และบวกกับการประกาศผลของกกตล่าช้าเนี่ยทุก
อืม
ค่ะ
อย่างมาเลย delay ไปหมด
อืม
ไอ้ความ delay ตรงนั้นแหละครับที่ทำให้กลายเป็นข้ออ้างหนึ่ง แล้วบวกกับการดึงเงื่อนไขอื่นๆเข้ามาเพื่อจะบอกว่าเอ๊ะสองกับสามจะไปจับมือกันนะเป็นอย่างนี้มาสองครั้งแล้ว
อืม ครับ
อืม
ดังนั้นเราอยากให้ช่วยกันยืนยันหลักการนี้ก่อนครับว่าพรรคอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนนะครับย้ำควรจะมีสิทธิ์ในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและควรจะจัดตั้งโดยเร็วที่สุด
ครับ ครับ ครับแต่สมมุติว่าอันดับหนึ่งสมมุติว่าเป็นพรรคส้ม
อืม
สมมุติต่อไปว่าพรรคส้มไม่สามารถรวมเสียงข้างมากในสภาไว้ได้เพราะ นั่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาแล้วประกาศล่วงหน้าเลยเลยว่าไม่เอาแล้วมันจะทำไงล่ะฮะมันก็ต้องให้พรรคอันดับสองหรือเปล่า
ต้องบอกว่าตอนนี้ เงื่อนไข ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับเราก็เอาวาระเป็นตัวนำนะอาจจะมีบางพรรคที่เราประกาศแต่ที่เหลือเนี่ยแล้วก็เรียกว่าเปิดประตู แล้วก็สุดท้ายนะครับโจทย์มันคือเสถียรภาพ คุณดนัยครับ
อืมอืม
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขการตั้งรัฐบาลมันก็มีเสถียรภาพพอไม่มากเกินเดียวกัน
อืม ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเราเลยไม่สามารถพูดได้จนกว่าตัวเลขของพรรคอันดับสองอันดับรวมถึงอันดับหนึ่งด้วยว่ามันห่างกันเท่า
อ๋อมันต้องเห็นตัวเลขก่อน
อ๋อมันต้องเห็นโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่ตรงนี้
อืม คือเห็นตัวเลขหลักๆก่อนหนึ่งสองสามอืม
เราเอาหลักการก่อนหลักการพรรคอันดับหนึ่งคุณมีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลก่อนแต่ถ้ารวมเสียงข้างมากไม่ได้มันก็ต้องหลีกทางให้อันดับสองอันดับสามอันนี้มันเป็นวิถี
ค่ะ
อันนี้เราไม่อยากให้มันเกิดเป็นเกมการเมืองไงครับสมมุติว่าอันดับสองอันดับสามอันดับสี่เขาพยายามตั้งธงเอาไว้โดยไม่ได้ดูตัวเลขโดยไม่ได้ดูนโยบายเลย
อืม
แต่
อืม
ปักธงไว้ตั้งแต่วันนี้เลยที่ยังไม่เลือกตั้งสี่สิบกว่าวันเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
ผมคิดว่าอันนี้เป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยรัฐสภา
ครับ ครับครับโอเคผมก็เชื่อและผมก็เห็นดังนั้นว่ามันเป็นปัญหาจริงๆแต่คราวนี้ คุณวิรยุทธ์ การเดินหมากตายๆนะบอกว่าภูมิใจไทยก็ไม่เอา กล้าทำก็ไม่เอาไฟบังคับ แม้ได้เสียงอันดับหนึ่งมันก็มีข้อจำกัดในการรวมเสียงเป็นอย่างมากเลยก็สามารถที่จะรวมได้แค่เพื่อไทยและประชาธิปัตย์เท่านั้นคำถามก็คือเสียงจะพอป่ะ
ผมขอผมขอ เรียนอย่างนี้ครับ อันนั้นแหละครับก็คือดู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 ตัวเลขแต่การที่เรื่องภูมิใจไทยเราขออธิบายเพิ่มเติมครับเราหมายความว่า โดยการที่เก็งกันตอนนี้โดยผลสำรวจเนี่ย มันคือการเลือกแกนนำรัฐบาล ถูกไหมครับคุณ
อืม
ค่ะ
จะเลือกส้มหรือสีเงินเป็นแกนนำก็คือคุณ
อืม
หาต่างๆใช้คุณได้เห็นตัวอย่างแล้วว่ารัฐบาลสีทำงานแบบนี้ตีเกม
อืม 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 อืม
จัดการพวกภาคใต้แบบนี้คุณพอใจหรือเปล่าถ้าคุณพอใจคุณก็เลือกเป็นแกนนำต่อ
อืม
ครับ
แต่คุณคิดว่าสิบปีที่ผ่านมาคุณรัฐบาลทหารรัฐบาลสีแดงรัฐบาลสีน้ำเงินแล้วคุณคิดว่ามันไปไม่ไหว
อืม
ครับ
คุณก็เลือกรัฐบาล ผมคิดว่ามันเป็นจุดสำหรับประชาชน
ครับ
ครับ
อืมหมายถึงชูในการหาเสียงใช่ไหมคะ
อืม
เหมือนเป็นตัวแค่ชูในการหาเสียงหรือเปล่าคะ
ก็ สิบปีที่ผ่านมาเราเห็นรัฐบาลสีแล้วหรือรัฐบาลสีส้มที่มีศักยภาพเป็นไปได้ด้วย
อืม ค่ะ
ครับครับครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจคุณวิยุทธ์เข้าใจอันนี้ก็คือประเด็นขายกับ voter กับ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 ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ voter
อยากให้เปรียบเทียบ
ที่ผ่านมา
ในช่วงที่ผ่านมาบทบาทของประชาชนในสภาบทบาทของพรรคภูมิใจไทยในการจัดการปัญหาของประเทศในฐานะรัฐบาลอเมริกาวากันไปก็เข้าใจแต่กำลังกำลังตั้งคำถามว่าเมื่อเดินหมากตาย ภูมิใจไทยก็ไม่เอากล้าทำก็ไม่เอาไฟบังคับแหละ พรรคส้มก็ต้องไปบวกเสียงกับเพื่อไทยและประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ เท่านั้นหรือเปล่า
คำถามก็คือเสียงจะพอหรือไม่
ครับก็ครับวันนี้ก็ต้องตัวเลขมันสถิติภาพได้แล้วก็ที่เสียงประชาชนออกมาลงคะแนน
ครับ
ผมสามารถที่ไม่สามารถพูดได้ล่วงหน้าจริงๆครับเพราะว่า
โอเคได้เข้าใจเข้าใจ
มันต้องดูคะแนน อ่าดูตัวเลข
แต่คราวนี้เขาแต่คราวนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะขณะที่เราบอกว่าเราไม่เอาพรรคกล้าทำ
ตัวเลข
รังเกียจเพราะไปเกี่ยวพันกับเบนสมิธ เพราะไปถ่ายรูปกับใครต่อใครอะไรประมาณนั้นก็มีคำถามตามกลับมาแล้วพรรคเพื่อไทยล่ะเรารับได้อย่างไรทุกคนก็รู้ว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
มีความสัมพันธ์กับเบนสมิธมีความสัมพันธ์กับใครต่อใครอะไรประมาณนั้น เมื่อรับ กล้าทำไม่ได้แล้วเราจะรับกล้าทำเพื่อไทยได้เลยครับ
เพื่อไทยได้หรือไม่อืม
แล้ว รับรับเพื่อไทยได้หรือฮะ
จะอธิบายยังไงคะ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับเรียนอย่างนี้ครับคุณอะไรคุณนะก็คือถ้าเกิดนโยบายของเราได้รับการตอบรับผลนะครับนโยบายของเราเนี่ยชัดเจนในเรื่องของการปรับเออ
ค่ะ
ดังนั้นไม่ว่าพรรคใดที่รับร่วม กับพรรคประชาชนหมายว่าจะต้องยอมรับกลไกที่เราจะตั้งใหม่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น Data Bureau ที่ดูเส้นทางกันทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะใช้จัดการแกมต้นใช้กลไกระหว่างประเทศมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ดัง แปลว่าถ้าเกิดมันมีใครคนเข้าไปกระบวนการก็ต้องยอมรับตรงนี้ครับ
ครับอืม
อันนี้จะเป็นข้อตักวาดบวกกับการที่เอาคนนอกนะครับที่คุณดนัยได้เล่าให้ฟังเนี่ยรอบนี้ถ้าเปรียบเป็นทีมฟุตบอลนะครับเราก็จะเหมือนจะมีทั้งคนในอะคาเดมี่เองที่เติบโตมาจากพรรคนะครับทำเข้าใจกลไก แล้วก็มีมืออาชีพจากนอกเข้ามาร่วมกันนะครับทีมฟุตบอลที่มีตาแล้วก็มีทั้ง
ครับ ครับ
คนท้องถิ่น ดังนั้นพอมีกลไกนี้มีวาระนะ
ครับ
เชื่อว่าไม่ว่ารัฐบาลก็จำเป็นต้องกลไกนี้และถ้าประชาชน
ครับ
ให้เราเป็นอันดับหนึ่งหมายความว่าเขาเห็นด้วยแต่ว่าปัญหาที่มันเป็นเรื่องใหญ่ จัดการเนี่ย
ค่ะ
อืมโอเค
อืมอ่ะ นั่นไปดูที่ตัวเลขสุดท้ายแล้วกันใช่ไหม
ชัดเจน
เป็นจุดตัดสินเลย อืม ถูกไหมคะ
ใช่ครับต้องต้องต้องเป็นมีเสถียรภาพเพียงพอครับ
อืม
โอเคเอาละครับขอบคุณมากครับคุณวิรยุทธ์ครับขอบคุณครับ
อืม อ่ะ ขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ต้นคะ
ขอบคุณคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณวีรยุทธ์ กาญชูฉัตรนะคะ รองหัวหน้าพรรคประชาชน แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนด้วยนะคะ
นโยบาย ของพรรคส้ม ผมก็แนะนำเข้าไปดูในเว็บไซต์ในเพจที่เป็นทางการของพรรคส้ม
ค่ะ
เขาเอานโยบายที่เขาขายกับประชาชนเนี่ย
อืม
ไปโพสต์ไว้ครบถ้วนเลยไปอ่านกันตัวเองแต่นาทีนี้บทบาทของ
อืม
เจาะลึกทั่วไทยอยากรู้เรื่องการจับขั้วตั้งรัฐบาล
ใช่ เพราะมันมีผลนะ
ยิ่งฟังก็ยิ่งเห็นอาการล็อก
ตัวเอง
และ ล็อกการเมือง
ค่ะ
เรื่องของเรื่องส้มประกาศไม่เอา
ภูมิใจไทย
สองพรรคแล้วนะภูมิใจไทยและกล้าทำ
กล้าทำ ใช่ค่ะ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
เมื่อไม่เอาภูมิใจไทยและกล้าทำมันก็เหลือแค่สองพรรคให้เลือกก็คือเพื่อไทยและประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คอยดูสิทุกเวทีดีเบตพรรคส้มจะถูกย้อน คุณบอกคุณรับกล้าทำไม่ได้
คุณไม่เอากล้าทำ คุณรับเพื่อไทยได้ไง
คุณรับเพื่อไทยได้เหรอ
อืม
อ่ะ ที่รับกล้าทำไม่ได้ก็เพราะพบว่าเจ้าของพรรคมีความสัมพันธ์กับ บางขบวนการ มันก็มีคำถามตีกลับมาอีกทีเอ้าแล้วเจ้าของพรรคเพื่อไทย ทุกคนก็รู้ว่ามีความสัมพันธ์กับไอ้ขบวนการนั้นเช่นกันเอ้า
อืมหรือกลุ่มนั้นกลุ่มเดียวกันด้วยอืม
เออนั่นสิก็งง
อ่ะ รอดู รอดูการเมือง
ถ้าเอาเบนสมิธเป็นจำเลย ใครยุ่งกับจำเลยคนนี้ นั่นก็คือเทาๆถามว่าคนที่ยุ่งกับเบนสมิธมี
ทุกพรรคแหละ
มีธรรมนัสคนเดียวหรือเปล่า
และเกือบทุกพรรคแหละ
มีธรรมนัสคนเดียวหรือเปล่า
<laughs> เกือบทุกพรรคแหละ อืม
ประธานโทษประเดี๋ยวประเดี๋ยวรถทัวร์สายสีส้มจะมาลงที่หน้าบ้านผมแต่ผมว่าตามหน้าไพ่เกมการเดินมาอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันล็อกนะขณะเดียวกันบอกว่าไม่เอา
เออ
อ่ะไม่ไม่เอาสองพรรคแล้วนี่
ก็ภูมิใจไทยกับกล้าทำไง
อืม
แล้วภูมิใจไทยเขาประกาศเขาเอากล้าทำไง ก็จบไป
และ และภูมิใจไทยเขาก็บอกว่าเขาเอากล้าทำแต่เขาไม่เอาพรรคประชาชน
อืม ใช่ เขาชัดเจนไง อืม
ขณะที่พรรคเพื่อไทยยืนบนภู
ดูคนทะเลาะกัน <laughs> ใช้คำ
อาจารย์เทนของกระผมแคนดิเดตอันดับหนึ่งของ
เปิดกว้าง welcome
พรรค ของของพรรคเพื่อไทยเวทีไหนก็ก็ก็
welcome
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 จบ ขณะเดียวกันเมื่อถามคุณสาธิตวงศ์หนองเตยนักมือยุทธศาสตร์การเมืองประจำพรรคประชาธิปัตย์ยุคอภิสิทธิ์ return
อืม
คุณสาธิต
เขาเป็นนักยุทธศาสตร์อะ
คุณสาธิตไม่ปิดประตูพรรคส้ม
ไม่ปิดไม่ปิด ไม่ปิดชัดเจน
ประชาธิปัตย์ปิดประตูแค่พรรคเดียวก็คือกล้าทำ
กล้าทำเพราะเขาประกาศแล้วหัวหน้าพรรคประกาศแล้วอันนี้เป็นมติพรรคด้วยเข้าไปไปเป็นมติพรรคประชาธิปัตย์ถ้าไม่จับ กับกล้าทำ แล้วกล้าทำจับกับภูมิใจไทยแสดงเพราะเขาจับกับภูมิใจไทยไม่ได้สิถูกปะ
แต่ก็ไม่รู้นะไอ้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 หมากที่เดินเดินกันอยู่ยังไม่ทันได้เบอร์เลย พรรคไหนใครได้เบอร์อะไร มันก็เห็นภาพชัดเลยนะว่าไอ้การเมืองหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยแทบไม่ต้องลุ้นเลยนะ
ว่าใครจะจับกับใคร
ใคร จะค้านใครจะรัฐบาล